หนึ่งส่วนค่ะของพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะสัปดาห์หน้าค่ะหลายคนก็
ค่ะ
วางแผนไว้แล้วว่าจะกลับบ้านหรือจะไปไหนอะไรยังไงนะคะเพราะว่าทางสำนักจุฬาราชมนตรีค่ะก็ได้มีประกาศนะคะให้วันพฤหัสที่
ค่ะ
29 มิถุนายน 2566 ค่ะเป็นวันอีดิลอัดฮานะคะฮิจเราะห์ศักราช 1444 ค่ะที่พี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะแล้วก็พี่น้องมุสลิมทั่วโลกค่ะได้ปฏิบัติศาสนกิจโดยพร้อมเพรียงกันค่ะโดยทั้งนี้นะคะนายอาซิดพิทักษ์คุมพลค่ะจุฬาราชมนตรีก็ได้ออกประกาศจุฬาราชมนตรีกำหนดวันที่ 1 เดือนซุลฮิจญะห์ฮิจเราะห์ศักราช 1444 ค่ะซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2566 และวันอีดิลอัดฮาฮิจเราะห์ศักราช 1444 ก็จะไปตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายน 2566 ค่ะซึ่งก็จะให้พี่น้องมุสลิมนะคะทั่วประเทศไทยได้ปฏิบัติศาสนกิจโดยพร้อมเพรียงกันค่ะตามที่ได้ประกาศให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะทั่วประเทศดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่ 1 ของเดือนซุลฮิจญะห์ฮิจเราะห์ศักราช 1444 หลังจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเมื่อวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน 2566 ก็ปรากฏว่ามีผู้ที่เห็นดวงจันทร์ในวันดังกล่าวค่ะก็เลยทำให้กำหนดวันรายอรอบนี้นะคะก็ไปตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายนค่ะ
ค่ะต้อง